สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ เรื่องของทองคำย่านเยาวราชนั้นมีร้านทองนับร้อยร้าน แต่ที่เก่าแก่ที่สุด และคุ้นหูคุ้นตามากที่สุดก็คือห้างทองตั้งโต๊ะกัง ซึ่งอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีแล้วนะครับ ผู้ก่อตั้งก็คือชาวจีนที่มีชื่อว่าโต๊ะกังแซ่ตั้ง ก่อร่างสร้างตัวด้วยการเดินทางจากเมืองจีน หอบเสื่อผืนหมอนใบ เข้ามารับจ้างเป็นช่างทำทองในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ครับ จนมีทุนรอนเพียงพอที่จะสามารถเปิดร้านของตัวเองขึ้นมา ธุรกิจนั้นเติบโตจนสามารถสร้างตึกซึ่งเกือบร้อยปีที่แล้วนั้น ถือว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในย่านเยาวราชครับ ทุกวันนี้มีการปรับพื้นที่เป็นพิพิธภัณฑ์ทองคำบอกเล่าเรื่องราวที่ทรงคุณค่าดังทองคำเช่นกัน คุณพลอยปิยวรรณพาไปชมครับ
วันนี้พลอยพามาบุกเยาวราชกันค่ะ เราอาจจะคุ้นเคยกับบรรยากาศยามเย็นไปจนถึงค่ำๆที่เต็มไปด้วยอาหารสตรีทฟู้ดที่ใครๆก็มาทาน แต่พลอยจะพามาเปิดโลกอีกมุมของเยาวราชที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีที่แบบนี้ด้วย เราอยู่กันที่ถนนบางกร เดินเข้าซอยวานิชหนึ่งมาที่นี่ค่ะ ห้างทองตั้งโต๊ะกัง อาคารโบราณเก่าแก่ หนึ่งในร้านทองที่มีอายุมากที่สุดในไทยเลยนะคะ และที่นี่ยังมีสถานที่ให้ความรู้เรื่องทอง อย่างพิพิธภัณฑ์ทองคำอีกด้วย ว่าแล้วตามพลอยไปพูดคุยกับทายาทรุ่นที่ ห้า ที่สืบทอดกิจการมาจนถึงทุกวันนี้กันค่ะ
เอ่อยศ
และตอนนี้พลอยก็อยู่กับคุณก๊อฟปกรณ์ตันติการนะคะ เจ้าของกิจการห้างทองตั้งโต๊ะกังค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก๊อฟเล่าที่มาที่ไปให้หน่อยค่ะ ห้างทองตั้งโต๊ะกังนี่อยู่มานานแค่ไหนแล้ว
ได้ครับผมก็เอ่อตั้งแต่รุ่นคุณเทียนเนาะคือรุ่นที่หนึ่งนะครับเขาเป็นคนจีนอพยพมาที่ไทย
ค่ะ คือคนจีนแท้ๆเลย
นะครับ จีนแท้ๆเลยครับผมเขาก็อพยพเข้ามาที่เอ่อประเทศไทยนะครับเมื่อประมาณแบบร้อยหกสิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยคุณเทียดเขาเป็นช่างทำเงินอยู่ริมท่าน้ำราชวงศ์คุณเทียดจะเป็นโต๊ะกังแซ่ตั้งก็เลยมาเป็นชื่อร้านว่าตั้งโต๊ะกัง
ค่ะ เอาแทร่ขึ้นก่อน
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า
พอเสร็จทำไปทำมาปุ๊บคนเริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยทองมันมีมูลค่า
ค่ะ
อ่าเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทองมันเป็นสิ่งที่ใช้เก็บออมกันเพราะสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่ได้มีธนาคารหรือมีอะไรที่มันน่าเชื่อถือในการแบบถือเป็นเงินเอาไว้อะไรประมาณนี้ครับแล้วเวลาเขาแลกเปลี่ยนกันเขาก็แลกเปลี่ยนเป็นทองกันในสมัยก่อนนะครับเพราะมันมี
อืม อ่า ค่ะค่ะ
value อยู่ในตัวมันนะครับก็เลยเปลี่ยนจาก silver มาเป็นทอง
ค่ะ
ครับก็เริ่มเริ่มทำมาเรื่อยๆลูกค้าเริ่มติดใจเฮ้ยฝีมือดี เออลายสวยอะไรประมาณนี้
ปากต่อปากเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้น
อ่าปากต่อปาก ใช่ครับก็เลยมาเปิดตรงร้านเป็นร้านตรงนี้โดยรุ่นที่สองตึกเนี่ยก็จะสร้างโดยรูปแบบภายนอกก็จะเห็นเป็นแบบสไตล์ยุโรปนิดนึง
เป็นอาคารเก่าแล้วก็สไตล์ดั้งเดิมเลย
ใช่ครับคือเอ่อจริงๆตึกเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วประมาณร้อยปีนะครับผมคนออกแบบภายนอกก็คือชาวฮอลันดา
ค่ะ โอ้
อ่าแต่ข้างในจะดูแบบเอ่อจีนๆหน่อยนึง
ใช่ใช่
ครับผมก็คือเป็นคนเซี่ยงไฮ้เป็นคนออกแบบ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ตรงนี้มาร้อยปีแล้ว
ทีนี้ ร้อยปีครับผมนะฮะแต่ว่าคนคุณเทียนเนี่ยทำมาประมาณร้อยหกสิบกว่าปีแล้วรวมทั้งหมดนะฮะอ่า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยทำไปได้สักพักหนึ่งนะครับสร้างตึกนี้ขึ้นมาเอ่อสมัยรัชกาลที่หกก็ได้พระราชทานตราครุฑให้กับทางร้านให้กับคุณทวด
อ่า เป็นรุ่นที่สองแล้วอ่าอ่า
รุ่นที่สองแล้วใช่ครับผมนะฮะก็มอบพระราชทานตราครุฑให้นะครับในปีสองสี่หกสี่นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยโอเคก็มารุ่นที่สามก็คือยังขายดีอยู่ยุครุ่งเรืองอยู่อ่านะครับพอมารุ่นที่สี่ก็โอเคมาเริ่มทำพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ตรงนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ก็คือเป็นรุ่นคุณพ่อของคุณก๊อฟ
คุณพ่อผม
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นรุ่นผมนะครับก็เริ่มทำพยายามจะทำออนไลน์มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือประวัติร้านทองแบบคร่าวๆก่อน
อ่าประวัติคร่าวๆพอจะเห็นภาพแล้วค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้รู้มาว่าห้างทองตั้งโต๊ะกังอ่ะไม่มีสาขาเลย
อืม
เป็นที่เดียวในประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นห้างทองแรกๆของไทยเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับคือต้องบอกงี้ครับว่าเออเราจะเรียกว่าเป็นที่แรกเลยหรือเปล่าในประเทศไทยก็ไม่เชิง
เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีแบบแน่ชัดขนาดนั้น
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันจะมีอยู่สี่ร้านด้วยกันนะครับที่เอ่ออยู่ในป้ายบอกว่าโอเคมันมี
ค่ะ ในประเทศไทยเป็นแบบแรกๆบุกเบิกเลยสี่ร้านนี้
ในประเทศไทยเนี่ย สี่ร้านแรกอ่าใช่ถูกต้องครับแต่ว่าร้านเราเป็นร้านที่คงเหลืออยู่
คือสามร้านที่มีมาก็คือไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับไปหมดแล้ว
ตอนนี้เหลือตั้งโต๊ะกังที่
ตั้งโต๊ะกันที่เดียว
นานที่สุดแล้ว
ใช่ครับก็เราก็ตั้งทำมาอย่างเงี้ยขายแบบดั้งเดิมมาเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยเอ่อการที่บอกว่าทำไมถึงมีแค่สาขาเดียว
ค่ะ อ่า
นะครับการที่เราจะมีหลายๆสาขาเนี่ยมันจะดูแลค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเราอยากจะ control คุณภาพของสินค้าของเราเนี่ยให้ได้ตามมาตรฐานที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรกฉะนั้นการควบคุมมาตรฐานตรงนี้ครับเราก็เลย
อืม
แผนว่าเอ้ยโอเคงั้นเราทำแค่สาขาเดียวดีกว่าเราทำให้ดีไปเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือก็ทราบอยู่ว่าร้านขายทองเวลาเปิดปุ๊บเจ้าของต้องอยู่เฝ้าเองตลอดแล้วเราไม่สามารถแยกร่างไปเฝ้าตรงอื่นได้นะครับผมต่อให้มี
ค่ะ
พี่น้องกันก็ตามนะครับมันก็ไม่สามารถแยกร่างไปกันอยู่ได้นะฮะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า เอองั้นเอาเป็นที่เดียวก่อนละกันนะครับเราก็ทำให้มันดีที่สุดให้กับลูกค้า
อืม พูดถึงพิพิธภัณฑ์ค่ะ จากร้านทองแล้วไอเดียการสร้างพิพิธภัณฑ์เห็นบอกว่าตั้งแต่เป็นรุ่นคุณพ่อ
ครับผม ใช่ครับ
มาได้ยังไงเกิดไอเดียยังไง
คือสมัยก่อนตรงชั้นหกตรงเนี้ยนะครับมันเป็นที่เก็บของเก่าๆเลยนะครับของก็จะรกมากไปหมดเลยครับมันก็เป็นของที่ช่างเขาเคยเอามาทำแล้วก็ทิ้งแล้วไม่ใช้แล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณพ่อก็เห็นว่าเฮ้ยมันสกปรกมันดูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจัดระเบียบใหม่ให้มันสวยแล้วก็วางเรียงให้มันสวยเลยแล้วเราจะได้แบบว่าโอเคเวลามีคนอยากจะมารู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการทำทองหรือว่า
ค่ะ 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 อยากศึกษา
อยากศึกษาเราก็สามารถขึ้นมาอธิบายเป็น step step ตรงนี้ได้อืมแล้วคุณพ่อก็มองว่าโอเคหนึ่งคือมันอาจจะช่วยเรื่องของการตลาดของร้านทองด้วยนะครับเพราะว่ามีการถ่ายทำรายการด้วยหรือมีคนมาสนใจด้วยคนอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมทีนี้เขาก็จะได้มาเห็น
อืม ค่ะ
process แล้วว่าโอเคจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่ค่าแรงมันแพงเพราะอะไร
อ๋อ ต้องมีฝีมือขนาดไหนกว่าจะมาเป็นทองให้ใส่
ใช่ ถูกต้องครับเพราะมันจริงๆมันไม่ได้ง่ายมันยากครับ
ค่ะ
step แต่ละ step มันค่อนข้างยากมากครับผมแม้กระทั่งผมเคยทำเองนะ
อ่าเคยลองใช่ไหม
ผมก็ยังทำไม่ได้เลยเคยลองแล้วก็ทำไม่ได้จริงๆครับมันยากเกิน
คือมันเป็นงานเฉพาะจริงๆที่คนต้องมีประสบการณ์มาก
ใช่ครับ ใช่ครับต้องฝึกฝนค่อนข้างบ่อยครับถึงจะทำได้
พอจะรู้ความเป็นมาของห้างทองตั้งโต๊ะกัง และเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ทองคำคร่าวๆกันแล้ว ได้เวลาพาคุณผู้ชมสำรวจที่นี่กันแล้วค่ะ
ๆ หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนพลอยว่ากว่าจะเป็นทองให้เราสวมใส่เนี่ย
ครับ
มันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง
ได้เลยครับผม
เชิญเลยค่ะคุณก๊อฟ
โอเคก็คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับตอนที่เราได้ทองมาเป็นก้อนๆเนี่ยเราจะต้องมาหลอมละลายก่อน
หลอม
อ่าหลอมก่อนสมมุติเราตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆถูกไหมฮะจากแท่งใหญ่ๆนะ
ค่ะ อ่า
อ่าตัดมาเสร็จปุ๊บก็ใส่ในเบ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ไฟเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกสิบสี่ องศา
โอ้
แล้วก็เป่าตรงเนี้ยให้ละลายมันเป็นน้ำนะครับละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเทรตัวเนี้ยแต่ละรูปแบบนะฮะ
แล้วแต่รูปแบบว่าเราจะต้องการแบบไหน
ใช่ ใช่ถ้าเราต้องการทำเป็นทองแท่งนะครับมันก็จะเป็นเทรที่แบบว่ามีโลโก้อยู่ด้านหลังเลย
ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้
ใช่ครับก็เทลงไปปุ๊บเสร็จเราก็จะได้ทองแท่งขึ้นมาแล้วแท่งหนึ่ง
อ่า
นะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราต้องการไปเป็นแบบพวกสร้อยคอรูปพรรณอย่างอื่นหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาตรงนี้ครับก็คืออันนี้ค้อนมันหัวมันหาย
พวกเครื่องประดับ <laughs> เหลือแต่ด้าม
นะครับเหลือแต่ด้ามนะฮะแล้วก็ทุบตรงปลายตรงปลายของแท่งตรงนั้นนะครับให้มันแบนลง
อ่า ค่ะ
อ่าทุบทุบทุบเสร็จปุ๊บพอแบนลงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาเครื่องรีดปลาหมึกตัวนี้ฮะ
เหมือนเครื่องรีดปลาหมึกมากทุกคนแต่ว่ามันคืออะไรคะคุณก๊อฟ
ใช่ครับ มันจริงๆมันคือเครื่องรีดทองครับก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการดีไซน์แบบไหน
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้เราได้มาเป็นแท่ง
อืม
และตีให้แบนแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเราต้องการรีดให้มันเป็นแผ่นยาวๆใหญ่ๆ
ค่ะ อ่า
นะครับเราก็จะผ่านช่องนี้ที่มันเป็นเรียบๆใช่แผ่นเข้าไปแล้วก็รีด
ก็เอาแผ่นเข้าไป หมุนหมุนแบบนี้
หมุนออกไปให้มันรีดออกไปเหมือนเป็นปลาหมึกถ้าเกิดสมมุติเราต้องการทำเป็นสร้อยคอ
อ๋อ อ่ะ
นะฮะเราก็จะผ่านรูตรงนี้นะครับหลังจากที่เราได้เส้นมาเนาะทำให้หัวมันแหลมแล้วก็ผ่านรูพวกนี้เอาช่างก็จะคำนวณครับว่าสมมติน้ำหนักหนึ่งบาท
ค่ะ
มันจะต้องเป็นรูไหน
อ๋อ
อ่าน้ำหนักห้าบาทจะต้องเป็นรูไหน
ตามน้ำหนักของทอง
ตามน้ำหนักของทองที่เราจะที่ลูกค้าต้องการ
อ่า
ครับผม ก็ผ่านรูนี้ขึ้นมาเอาเสียบผ่านรูนี้ปลายมันก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะเขาก็จะใช้ตัวหนีบตัวนี้นะครับ
ค่ะ ใหญ่มาก
ใช่ครับเป็นตัวหนีบตรงปลายตรงนี้อีกทีนึงหนีบเสร็จปุ๊บแล้วก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงตัวนี้ครับ
ค่ะ อ่ะ
เป็นการดึงเส้นออกมา
โอ
อ่าเส้นมันก็จะได้ตามรูปร่างนั้นว่าเอ้ยจะเป็นรูปทรงแบบไหน
้ ค่ะ
อะไรประมาณนั้นหลังจากที่เราได้รูปแบบเส้นที่เราต้องการนะครับนะฮะเราก็จะมาตรงนี้เลยครับ
ค่ะ เริ่มมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้ว
อ่าใช่ครับมันจะเริ่มเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วเขาก็จะมีแท่นแท่นหนึ่งขึ้นมาครับเป็นแท่งประมาณนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอาเส้นตรงนั้นนะครับมาพันรอบเส้นรอบแท่งตัวนี้นะครับ
อ่า
มันก็จะกลายเป็นขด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 อ่าเหมือนสปริงนึกภาพออกใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะตัดตัวสปริงตรงนี้ออกมาปุ๊บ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 มันจะกลายเป็นแง่มอย่างนี้
ค่ะ อื
อ่า
ม
แง่มอย่างนี้หลายๆอันถูกไหมฮะเขาก็จะมาต่อกัน
คล้องคล้องกันไป
คล้องคล้องกันไปให้มันกลายเป็นสร้อยอ่านี่คือ process แบบเบื้องต้น
อ่า อ๋อค่ะ พื้นฐาน
ง่ายๆใช่พื้นฐานก่อนง่ายๆเนี่ยอุปกรณ์พวกเนี้ยครับคือสมัยก่อนเขาไม่มีขายอย่างเช่นกรรไกรพวกอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ค่ะ ทำเองเหรอคะ
ใช่ครับช่างต้องทำเอง
โอ
ทำเองทั้งหมด้เลยเพราะว่าหนึ่งคือมันต้องถนัดมือเพราะ
ให้พอดีมือของช่าง
ใช่ให้พอดีมือของช่างสองคือมันต้องแบบเป็นรูเล็กๆให้แบบแง้มเข้าไปตัดได้
ค่ะ คือมันเป็นเรื่องของ detail เป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและเดินมาถึงตรงนี้นี่คืออะไรคะคุณก๊อฟ
อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับ อันนี้เป็นป้ายบอกราคาทองครับในสมัยอดีตที่เขาใช้กันแต่ว่าอันนี้เป็นป้ายแบบอดีตเลยตั้งแต่ยุคแรกๆที่เขาใช้กัน
เป็นไม้ปะคะ
เป็นเหล็กครับ
เป็นเหล็กเหรอคะ
ลองจับดูฮะมันจะหนักมาก
โอ้เหล็กจริงด้วยนึกว่าไม้
ครับผมลองสังเกตดูครับคุณพลอยด้านล่างเนี่ย เวลาเขาเปลี่ยนราคามีเป็นบาทแล้วก็มีเป็นสตางค์สมัยก่อนเนี่ยราคาทองเวลาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนที่หน่วยสตางค์กัน
ราคา อ๋อ อ๋อ
เออนี่มีอยู่สี่ digit
ค่ะ
สี่ตำแหน่งด้วยกันอันนี้มีแค่สอง digit เอง
อ่า
นะครับฉะนั้นราคาทองสมัยก่อนนี่โอ้โหแบบสิบบาทไม่กี่บาทเองเท่านั้นเองหลักสิบครับผมแต่สมัยนี้โอ้โหหลักหมื่นแล้วครับผม
เออ ค่ะ อืม เป็นหมื่นแล้ว
ใช่ส่วนตรงนี้จะเป็นป้ายร้านป้ายแรกเลยนะฮะ
ป้ายแรกดั้งเดิมตั้งแต่มีมา
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เลยอันแรกสมัยก่อนเนี่ยเออ เขาคนจีนเนาะเวลา
พูดไม่ชัด
พูดไม่ชัดเขาจะออกเสียงเป็นตั้นโต๊ะตังอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็เลยกลายเป็นตัวนอนหนูเป็นตัวสะกด
นอนหนูถูกต้องครับผม
อ๋ออันนี้คือบุกเบิกเรียกว่าตั้งโต๊ะกัง
ใช่ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นตั้งโต๊ะกังอ่าให้ดูแบบเป็นสำเนียงไทยมากขึ้น
ตั้งโต๊ะกัง อ่า ค่ะ
ส่วนอันนี้ครับน่าสนใจมาก
ตาช่างใช่ไหมคะตาช่าง
<coughs> อ่า ตาชั่งแบบสมัยเก่าอ่า
ค่ะ
คุณพลอยทราบไหมครับว่าทำไมในประเทศไทยถึงเรียกน้ำหนักทองเป็นหน่วยบาท
ทำไมคะ
บาทสองบาทสามบาทสี่บาทเออ
เออแต่มันก็แอบแปลกเนาะ
เออเออแอบแปลกเพราะว่า
ทำไมเรียกน้ำหนักเป็นบาท
ที่อื่นถ้าต่างประเทศเขาจะเรียกเป็นออนซ์กัน
อ่า
อ่าถ้าจีนเขาจะเรียกเป็นตำลึงสลึงหุนหลีถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ อืมอืม
คือ อย่างประเทศจีนนะครับเขาจะมีตัวน้ำหนักพวกนี้นะครับอ่าเป็นตำลึงสลึงหุนหลีเขาจะใส่เข้าไปด้านหนึ่งแล้วก็จะใส่ทองเข้าไป
ค่ะ อ
ถ้ามัน balance กันก็คือว่าโอเค
ืมเท่ากันก็น้ำหนักเท่านี้เท่ากับหนึ่งตำลึง
ก็จะเรียกว่าเป็นตำลึงอ่าอะไรประมาณนี้สองตำลึงสิบตำลึงอะไรอย่างนี้ก็ว่านไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของไทยเองสมัยก่อนเนี่ยโอเค
ค่ะ
เขา ไม่ได้มีตำลึงเข้ามาด้วยไม่ได้พก
ไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นต้นต้นแบบว่าเฮ้ยจะหนักเท่านี้
อ่าใช่ ใช่ครับเขาก็เลยใช้เหรียญเฟืองในอดีต
เหรียญโบราณอ๋อ
เหรียญที่เป็นรูอ่าแล้วเหรียญโบราณมันน้ำหนัก สิบห้าจุดสอง กรัม
ค่ะ
เขาก็เลยเอาไปวางชั่งฝั่งหนึ่งแล้วก็ใส่ทองเข้าไป
อ๋อเหมือนเอาอันนั้นเป็นตัวเกณฑ์น้ำหนักของทอง
ใช่ ก็เลยเรียกว่าทองตัวเนี้ยน้ำหนักหนึ่งบาทอ่า
กี่บาทอ่านี่คือที่มาอันนี้เพิ่งรู้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ความรู้ใหม่นะ
ใช่ครับผมก็เพิ่งมาทำงานที่เนี่ยเพิ่งถึงเพิ่งได้เพิ่งรู้ครับผม
อ๋อนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงเรียกทองเป็นบาท
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่าวัดสมัยก่อนแบบนั้นหน่วยวัด
นี่คือ ถูกต้องครับอันนี้คือ process การทำทองทั้งหมดของ
ค่ะ
เอ่อที่ร้านเรานะครับผม
ทายาทของตั้งโต๊ะกังบอกว่าเรื่องแบบนี้บางคนเขาจะหวงนะครับแต่ว่าตั้งโต๊ะกังนั้นเปิดให้ชมฟรีๆอยากรู้เรื่องราวให้ลึกซึ้งกว่านี้ก็เชิญที่พิพิธภัณฑ์ทองคำห้างทองตั้งโต๊ะกังที่เยาวราชนะครับ จากเรื่องทองคำไปดูเรื่องของเพชรกันบ้างไม่ใช่อัญมณีแต่เป็นชื่อของยูทูบเบอร์ที่กำลังเป็นอัญมณีในวงการนี้ ซึ่งมีคนติดตามหลายแสนคนเธอบอกว่ามีวันนี้ได้ก็เพราะภาษาจีนนั่นเองจับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ